คุณผู้ชมคะมีหลายครั้งหลายครานะคะที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จพระราชดำเนินไปที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นอกจากจะเพื่อไปเยี่ยมเยียนราษฎรแล้วอีกสิ่งหนึ่งก็คือเพื่ออนุรักษ์แล้วก็รักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมและศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นค่ะหนึ่งในนั้นก็คือการแสดงพื้นบ้านที่เรียกว่ามโนรานะคะไปติดตามเรื่องนี้ผ่านครูมโนราคนนี้กันค่ะ
แม้จะผ่านมานานเกือบ 40 ปี แต่นายเฉลิมแก้วพิมพ์ในวัย 76 ปี ศิลปินพื้นบ้านมโนรา ชาวจังหวัดปัตตานี ยังคงจดจำเหตุการณ์วันที่ 29 สิงหาคม ปี 2520 ได้เป็นอย่างดี เพราะเป็นวันที่ได้แสดงมโนราต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นครั้งแรกในชีวิต นายเฉลิมเป็นชาวอำเภอหนองจิกที่ชอบรำมโนรามาตั้งแต่อายุ 10 ขวบ จากการได้เห็นมโนราเดินโรงออกไปร่ายรำแสดงตามหมู่บ้าน จึงขอฝึกเรียนจนกลายเป็นครูสอน และเปิดคณะมโนราของตัวเอง ใช้ชื่อว่าเฉลิมประภา รับงานแสดงตามที่ต่างๆ ควบคู่กับการทำงานเป็นลูกจ้างของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี กระทั่งวันหนึ่งได้รับจดหมายให้ไปร่วมรำถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่เสด็จพระราชดำเนินยังวัดช้างให้ในงานยกช่อฟ้าพระอุโบสถพร้อมกับมโนราอีก2คน คือมโนราเสี่ยงพุทธยอดและมโนราไล่นิ่มนวล นายเฉลิมเล่าถึงเหตุการณ์วันนั้นว่าพื้นที่ในวัดช้างให้เต็มไปด้วยประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ แม้อากาศจะร้อน แต่ทุกคนกลับรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ รอคอยอย่างใจจดใจจ่อ และทันทีที่ได้ยินว่าเสด็จพระราชดำเนินถึงแล้ว วงดนตรีก็พากันบรรเลงไปตามท่วงทำนอง พร้อมกับมโนราทั้ง3คนที่เริ่มร่ายรำไปตามท่าของตัวเองแบบไม่ได้นัดหมาย
พ่อก็บอกพระองค์เสด็จแล้วในหลวงเสด็จแล้วก็ปั๊บปั๊บพระองค์ถึงก็รำเลยลูกพระองค์ถึงมาพอดีรำแต่ละท่าที่รำมันไม่ได้นัดไม่ได้แนะไม่ได้ กำหนด ชาวบ้าน นึกจะรำก็รำ ไม่ได้กำหนดท่าไม่ได้ซ้อมเลยไม่ เพราะปู่อยู่มอ มโนราอยู่สงขลา มโนราเสี่ยงอยู่หน้าวัดจ้างง่าย ท่านถามว่า รำอะไรบอกรำมโนรา รำได้ทั้งแก่ทั้งหนุ่มนะ บอกรำได้ครับเด็กก็รำได้งั้นพระเทพรำได้นะ พระองค์ว่างั้นบอกรำได้ครับ
การรำของมโนราทำให้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงสนพระทัยจนรับสั่งสอบถามถึงการแสดงและเครื่องดนตรีที่นำมาประกอบ ถือเป็นการจุดประกายและสร้างแรงบันดาลใจต่อการสืบสานศิลปะพื้นบ้านแขนงนี้นับแต่นั้นมา
ไม่ได้ตื่นเต้นเลยลูกแต่ไปตื่นเต้นตอนที่พอพระองค์นั่งยังไม่ได้ภาพนั้นนั่งยองๆอ่ะพอพระองค์ลุกขึ้นยืน ถ้าพระองค์นั่งปู่เข้าไปใกล้ไม่ได้เลือดจะไปโดนพอพระองค์ลุกขึ้นยืน ปู่ก็เข้าไป ลูบพระบาท มาเช็ดบนหัว พระองค์ยิ้ม ยิ้มพยักหน้า มีใครสักกี่คนที่มีวาสนาได้เป็นรูปพระบาท แต่ตอนนั้นปู่ไม่ร้องนะ ปลื้มใจไม่ร้อง แต่พอ มาคิดที่หลังเวลาที่เขาสัมภาษณ์อะไรนี่ปู่ ร้องทุกครั้งเลย สายพระเนตรที่พระองค์มองมามีแต่ความเมตตาปราณีลูก หาที่สุดไม่ได้ พระองค์เป็น มิ่งขวัญของประชาชนไม่เลือกชั้นวรรณะลูกไม่ว่าจะสูงจะต่ำจะดำจะขาว ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเถอะลูก
แม้เฉลิมแก้วพิมพ์จะอยู่ในวัยชราแล้ว แต่ทุกวันนี้ยังคงถ่ายทอดความรู้การแสดงมโนราให้กับเด็กๆ และผู้ที่สนใจ เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน ตามที่เคยให้คำมั่นไว้กับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชว่าจะรักษามโนราให้เป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านของภาคใต้ ไม่ให้สูญหายไปไหน
พระองค์ท่านไม่ได้พูดรายละเอียดเพียงแต่พูดว่าให้รักษาไว้อย่าให้คือมันไม่มีอ่ะ พระองค์บอกว่ามันไม่มีแล้วต่อไปข้างหน้าจะไม่มีให้รักษาไว้ให้สอน สืบทอดเอาไว้ ให้ได้นานแค่นั้นแหละ นั่นคือพระองค์ท่านต้องการแบบนั้นทราบนั้นว่าลุง ปู่ไม่มีชีวิตแล้วนั่นแหละปู่ตายถึงให้ลูกหลานจัดการแทน รำจนตายนั่นแหละลูก ถือว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ตรัสแล้วเราก็ต้องรับลูก จุดธูปเทียนใส่กันมาก กันครูกราบคุณครู ลงสามครา แล้วไหว้เทพจุติจากทวันแม่ จากแต่จันดาวดึงสาแม่นะ แล้วแม่ถือกำเนิดลงเกิดมา คือแม่สีมาลานะองค์สำคัญ